วิธีใช้คาถาเงินล้านให้ได้ผลดี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานตอบปัญหาธรรม หลวงพ่อก่อนที่มาอยู่วัดท่าสุงนะ ฉันอยู่กระต๊อบเงินร้อยก็หายากสำหรับคนทำบุญ คาถาวิรัตโยก็ทำเรื่อยๆไป ต่อมาท่านก็มาหาก็บอกว่า คาถาบทนี้นะที่เขาทำพระวัดพนัญเชิงองค์แรก มีเจ้าอาวาสองค์แรก ท่านไปนั่งกรรมฐานและเสกด้วยคาถาบทนี้สามปี ท่านให้ดูตัวอย่างวัดพนัญเชิงเงินขาดไหม ฉันก็ทำมาเรื่อย มาอีกปีหนึ่งกำลังบวงสรวง ท่านบอกว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนนะ ก็ใช้คาถาบทนั้นมาประมาณครึ่งปีคนมาทอดกฐินผ้าป่า ได้เงินเป็นแสน นี่เห็นชัดนะ แล้วต่อมาอีกปีหนึ่งท่านบอกว่า คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้าน ให้ว่าต่อเนื่องกัน คาถาวิรัตโย ต่อมาก็จริงๆเพราะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เงินเดือนเป็นล้าน ซึ่งไอ้อย่างเราเราก็คิดไม่ออก ต้องค่อยๆใจเย็นๆเวลาว่าไปอย่าไปว่าหวังเอาลาภคือต้องภาวนาด้วยนะ ถ้าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐานพอจิตสบายนะต่อเลย เพราะเวลากรรมฐานนี่จิตเป็นฌานใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า เวลาฝึกมโนมยิทธิ ออกไปให้ได้นั้น ออกไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ ออกไปได้นี่จิตเป็นฌานสี่เข้าเขตพระนิพพาน ได้จิตสะอาดถึงที่สุด กลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลย มากน้อยก็ช่างให้หลับไปเลย คือถ้าจิตสะอาดมากผลก็เกิดเร็ว ก็สงสัยเหมือนกันนะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีอะไรบ้างก็ตุนตุนไว้บ้างนะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จะเครียดมาก การค้าของใครถ้าส่งตัวได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อน อันนี้ท่านบอกว่า ถ้าลูกเราจะจนก็จนไม่เท่าเขา หลวงพ่อ ถ้าพูดถึงผล หลวงพ่อก็นั่งดูเรื่อยๆ เอ๊ะเงินแสนมันจะมีมาได้อย่างไร ภายในปีนั้นปรากฏว่า สมัยนั้นวัดต่างๆ เขายังไม่ถึงหมื่นเลย แล้วต่อมาคาถาเงินล้านก็ต้องว่าต่อ เพราะต่อไปข้างหน้าต้องใช้เงิน พระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องเชื่อต้องใจเย็นๆ ไม่ใช่ไปเร่งรัด ถ้าว่าไปแล้วคิดว่าเราต้องรวยนี่เสร็จพัง ต้องว่าด้วยจิตเคารพ นานหลายปีท่านไม่ยอมเปิดกับใคร ก่อนจะเข้าถึงดี มันจะต้องเครียด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ความจริงมันน่าจะดีแต่ไปไปมามาก็มีจุดสะดุด จุดสะดุดนี่เป็นชะตาของชาติ แต่ยังไงยังไงก็ต้องไปเจอจุดรวยแน่ ถ้าพวกนี้รวยนะ วัดท่าสูงไม่เป็นอะไร คือว่านี่นี่นะ อย่าคิดว่ามันโละกันได้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะ มันเกินค่าใช้จ่ายเดือนละสองล้านเศษ อันนี้ต้องคิด เดือนนี้ตกเกือบสามล้านคือสองล้านเก้าแสนเศษ ตอนนี้ท่านให้ฉันเขียนโครงการที่จะทำให้เสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โครงการของท่านจริงๆมีมาก ท่านย่าพระชายาของพระอินทร์ก็เคยบอก ท่านบอกว่า ท่านไม่บอกคุณตรงๆหรอก ท่านรู้ใจคุณ ถ้าบอกโครงการทั้งหมดคุณไม่ทำแน่ พระพุทธเจ้าก็รู้คอนะ ว่าหลิงซะ อย่างไปไปมามาท่านให้นั่งเขียนตามนี้นะ สิบสองรายการให้เสร็จภายใน สองพันห้าร้อยสามสิบ เลยคิดว่า เงินที่ต้องใช้ต้องเป็นพร้อมๆรายการมากนะลูก ถ้าหากจะถามว่าสิบล้านพอไหม ก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ครึ่งหลังที่ท่านสั่งทำหรอก หลวงพ่อบอกวันนั้นก็ขึ้นไปที่กระต๊อบฉัน ไปถึงกระต๊อบก็ปรากฏว่า สมเด็จองค์ปัจจุบัน ท่านประทับอยู่ที่นั่น และท่านพระเจ้าแม่ให้นามว่ามัตสี หรือพิมพาไปที่อเมริกา ท่านบอก ฉันเคยเป็นแม่คุณเหมือนกัน ถามว่าชื่ออะไรชื่อมัตสี แล้วคุมมาตั้งแต่อเมริกา เวลานี้ก็ยังคุมอยู่ ก็ไปกราบเรียนถามท่านว่า คำสั่งที่สั่งให้ มันเกินวิสัยแค่อาคารสามร้อยห้อง จากพศนี้ไปจนถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มันก็เสร็จยากเหลือเกิน และอีกหลายรายการมันก็ใหญ่ทั้งนั้น ท่านแม่มัตสีก็บอกว่าเอาอย่างนี้สิลูก ขออำนาจพระพุทธานุภาพ ก็เลยหันไปกราบพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าได้ฉันต้องช่วยเธอ แล้วต่อมาเดินเล่นในบริเวณกระต๊อบของฉันเล็กๆมันมีถนนหนทางใช่ไหมก็ปรากฏว่าเดินไปเดินมาสมเด็จองค์ปฐมก็เสด็จมาเดินด้วย ท่านบอกว่า สภาพของพระนิพพานมันเป็นอย่างนี้นะ คนที่ถึงพระนิพพานแล้ว กิจอื่นที่ทำไม่มีมันเป็นอย่างนี้นะ เวลานี้เราเดินกลางบริเวณพวกเราทั้งหมด ลองนั่งดูสิ มันจะมีอะไรไหม ที่มันเป็นที่นั่งไม่มีเลยพอนั่งปุ๊บ ไอ้เตียงตัง มันเสือกมาได้อย่างไรก็ไม่รู้ เลยคุยไปคุยมา ท่านก็เลยบอกว่างานที่ฉันสั่งต้องเสร็จทันสามสิบ ธัญญาพระชายาของพระอินทร์ พระรัตนาวดีศรีโสภาค กับแม่ศรีสะใภ้ของพระอินทร์ พระพันนวดีศรีโสภาคก็ขึ้นไป ธัญญาบอกว่าอำนาจพุทธานุภาพก็มีแล้ว สังฆานุภาพก็มีแล้ว พรหมานุภาพกับเทวานุภาพก็ช่วยแล้ว แต่ว่าถ้าบรรดาลูกหลานมันยากจน และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มันจะเครียด ขอพรพระพุทธเจ้าขอคาถาสักบท ที่ท่านให้ฉันไว้นี่ขอให้ลูกๆหลานๆใช้เถอะ แล้วท่านก็ให้อนุมัติ ความจริงคาถาเฉพาะนี่ จะให้ใครไม่ได้เลย ท่านก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นไปพิมพ์แจก และก็ให้มัน ทำด้วยความเคารพ ฉันไม่ยืนยันว่าคนที่ไม่เคารพฉันจะมีผลจำให้ดีนะ จึงขอให้ทุกคนถ้าได้รับคาถานี้ให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ต่อไปนี้ ก็จะอ่านคาถา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน และให้ทุกคนตั้งใจนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าคาถาทั้งหมดนี้ จงปรากฏอยู่ในจิตของเรา ลาภผลต่างๆให้ปรากฏแก่เราตามที่พระองค์ต้องการนะ นึกถึงท่านนะ บทคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือ บทแรกพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ อันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา แม่ท่านแม่สีใหญ่ พระพนวดีศรีโสภาค ท่านเข้าพระนิพพานแล้วทั้งสามองค์ เขามาบอกว่ามีผลแน่นอนคือว่า แกจะไม่ยอมให้ลูกแกจนพูดง่ายๆก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันบอกว่าให้ได้หมด บทที่สองพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสนของท่าน บทที่สาม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหติเป็นคาถาเงินล้าน บทที่ห้า พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า บทที่หก สัมปติจฉามิ บทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้าย ต่อมาหลวงพ่อแนะนำให้เพิ่มสัมปติจฉามิ นาสังสีโม ข้างหน้าพรหมา ต่อมาท่านให้เติมเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือรือ ต่อจากสัมปติจฉามิ เพราะมีผู้นำไปใช้แล้วได้ผลดีมาก ทั้งหมดนี้ก็ต้องสวดเป็นบทเดียวกัน บูชาเรื่อยๆไป หลวงพ่อบอกว่าการบูชา ถ้าบูชาเฉยๆ มันเป็นเบี้ยต่อไส้ อย่าลืมนะ เวลาสวดมนต์แล้ว ให้สวดคาถานี้เก้าจบเท่าเดิม และเวลาภาวนา นอนภาวนาก็ได้ว่าเรื่อยๆไป จนกระทั่งหลับไปเลย ตื่นขึ้นมาต่อจากกรรมฐานนอนได้ก็ได้ ใจสบายนะ บางทีเผลอๆ ฉันก็ต้องว่าของฉันไปเรื่อยๆ คาถาเงินล้านนี่ มาให้เมื่อปีฝังลูกนิมิต ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านบอกว่า งานข้างหน้าจะหนักมาก หลังจากนี้เป็นต้นไป เงินจะใช้มากกว่าสมัยที่สร้างโบสถ์ อย่าลืมนะเวลาว่างๆ นั่งนึกได้ เดินไปก็ได้ ไม่ห้ามเลยนะ ให้มันติดอยู่ในใจอย่างนั้น ให้ถือว่าเป็นกรรมฐานไปในตัวเส้น เพราะคาถาที่พระพุทธเจ้าบอกทุกบท ก่อนจะทำต้องนึกถึงท่าน ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ